พัดลมหน้ากว้างสะใจแต่เสียงเงียบกริบถือได้ตั้งโต๊ะได้แขวนก็ได้พับเก็บใส่กระเป๋าได้พกพาสะดวก แบตอยู่ได้นาน 5-20 ชั่วโมง ฉันเพิ่งได้มาไม่กี่วันขึ้นแท่นลูกรักเลยตัวนี้ ถือไปใช้ที่ไหนมีแต่คนมอง เดี๋ยวต้องมีคนมาซื้อตามในนี้แน่นอน รุ่นนี้คือการรวมร่างที่ถูกต้องของพัดลมหนีบที่หน้ากว้าง ให้ความเย็นสบายแบบฉ่ำๆแต่เสียงเบา แต่แบบนั้นมันหนามันใหญ่พกพาไม่สะดวกใช่ปะเขาเลยออกแบบหน้าตามาให้เหมือนพัดลมมือถือที่เราคุ้นเคยกัน มันก็เลยใช้ถือได้ตั้งโต๊ะได้ ปรับองศาเป่าหน้าเป่าตัวได้ตามใจ ตรงปลายมีที่แขวนให้ด้วย ใครเปิดร้านขายของร้อนๆ ทำงานในที่ร้อนๆ คุณแม่บ้านทำกับข้าวล้างห้องน้ำเหงื่อท่วม หรือจะแค่เอามาเป่าครีมที่ทาบนหน้าให้มันแห้งเร็วๆ รุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างดีมากดีแบบอยากตะโกนให้ทุกคนซื้อ งานดีวัสดุดีไม่กองแกง ที่สำคัญคือเสียงเงียบมาก ฉันเปิดเป่าข้าวลูกในร้านอาหารคือไม่รบกวนใครเลย พิกัดร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังอยากได้จิ้มเลย